ป้าป้าป้ามีคนขุดภาพใบเตยอาร์สยามหรือว่าใบเตยสุธีวันไปยืนร่วมงานการเปิดคลินิกกับหมอกลางหมอต่อแล้วก็เมพีมายา เอ๊ะนางไปร่วมหุ้นกับพวกเขาด้วยเหรอหรือว่ารู้เห็นเป็นใจกับเขาใช่ไหมเรื่องนี้อีป้าจะใช้สัมภเวสีตัวที่10ไปสืบมาให้นะจ๊ะเอ๊ะเหมือนพี่แมนนะที่ไปลงทุนเดี๋ยวเล่าหลังจากที่มันเกิดดราม่าที่เมพีมายาโดนบรรดาหมอหมอฮุบบริษัทแล้วก็ฮุบคลินิกไปนั่นแหละแล้วก็มันมีปัญหาเรื่องหุ้นส่วนกันใช่ปะอันนั้นก็จำได้กันใช่ไหมวันก่อนมันก็มีคนไปขุดภาพเก่าๆหนึ่งในนั้นก็ดันมีใบเตยอาสยามไปร่วมงานด้วยไปร่วมเปิดคลินิกอะไรกับเขานั่นแหละแต่พวกแกไม่ต้องตกใจอะไรไปนะจ๊ะเพราะว่าคนที่ลงทุนลงตังก็คือพี่แมนคนที่ไปหุ้นส่วนด้วยเนาะเป็นพี่แมนจ้าส่วนใบเตยนั้นก็เป็นแค่มาช่วยโปรโมทเท่านั้นเด้ เรื่องของเรื่องมันมีอยู่ว่าคือก่อนที่พี่แมนเขาจะโดนเรื่องคดีใหญ่ที่เป็นข่าวใหญ่โตนะใช่ไหมพวกเขาก็เลยมีการไปร่วมหุ้นกับพิมย่านี่แหละสาขาเลียบด่วนอันนี้ฉันจำได้แล้วคราวนี้ก็มีหุ้นส่วนทั้งหมดประมาณ6คนพี่แมนบอกว่าพอทำไปได้ประมาณ6เดือนใช่ปะเขาก็เลยมีข่าวเรื่องคดีที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงนั่นแหละแล้วพี่แมนเขาโดน discredit อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นเรื่องที่แบบทำให้หุ้นส่วนรู้สึกไม่สบายใจ พอมันเกิดข่าวใหญ่ในครั้งนั้นใช่ป่ะพี่แมนก็เลยคิดว่าโอ๊ยผมเนี่ยเป็นคนที่ทำให้หุ้นส่วนแต่ละคนมีปัญหาหรือเปล่านะเลยมีการประชุมกันแล้วคนนี้มันดันมีหุ้นส่วนคนนึงบอกว่าโอ๊ยอยากจะให้พี่แมนถอนหุ้นออกไปซะนะพี่แมนก็เลยตัดสินใจถอนหุ้นเพื่อให้หุ้นส่วนทุกคนที่แบบอยู่ในนั้นน่ะได้ไปต่อ ซึ่งพี่แมนเขาก็เล่าต่ออีกว่าหลังจากที่พี่แมนเข้าไปอยู่ข้างในนั้นน่ะระหว่างที่รอคดีแล้วก็รอศาลตัดสินใช่ไหมก็ดันมีคนเอาเอกสารนะไปให้พี่แมนเซ็นในเรือนจำแล้วคนนี้พี่แมนก็เลยแบบเขาก็ออกตัวนะบอกว่าผมไม่รู้ว่าใบนั้นมันเป็นใบถอนหุ้นหรือว่าเป็นใบปิดกิจการกันแน่และก็ไม่รู้ว่าผมมาเซ็นอะไรไปบ้างเพราะตอนนั้นไม่สามารถตรวจเช็คอะไรได้เลยไงเพราะว่าอยู่ในเรือนจำไง และพอมันมีข่าวของพี่เมย์พีมายาใช่ป่ะพี่แมนก็เลยจะต้องออกมาพูดเรื่องนี้ในตอนนี้นั่นแหละอยากจะฝากไปถึงหุ้นส่วนทั้งหมดที่แบบเคยร่วมงานกันมาว่า6เดือนที่ผ่านมาที่ผมลงทุนไป1ล้านบาทจะได้อะไรคืนกลับมาบ้างเพราะว่าตั้งแต่เริ่มทำงานมาตอนที่แบบว่าหุ้นส่วนให้ผมไปทำงานอ่ะผมก็เต็มที่กับตรงนั้นนะครับเลยอยากจะฝากถามถึงบรรดาหมอหมออ่ะถึงหุ้นส่วนทั้งหลายว่าสิ่งที่ให้ผมมาเซ็นนะวันนั้นที่ผมอยู่ในเรือนจำอ่ะมันคืออะไรพี่แมนว่างี้พอพี่แมนออกมาพูดเรื่องนี้ใช่ปะพวกแกกับฉันก็รอกันอย่างตาหลดตาเหลือกเลยนะจ๊ะเพราะว่าอยากจะให้บรรดาหมอหมอออกมาชี้แจงเรื่องนี้บ้างหมอต้องงดติดเคสแล้วก็งดลงพื้นที่สักพักนึงก่อนออกมาชี้แจงให้เข้าใจสักนิดหนึ่งก็ยังดีแต่ถ้าพี่แมนเขาลงทุนร่วมหุ้นไป1ล้านบาทจริงและทำงานจริงจังก็ควรจะได้ส่วนแบ่งอะไรมาบ้างนั่นแหละอันนี้ขอให้เป็นเรื่องของพวกเขาแล้วกันเนาะ แต่สำหรับอีป้าเองใช่ปะเรื่องนี้ก็อยากจะบอกว่าเคสพี่แมนเนี่ยเป็นกรณีศึกษาได้เลยนะจ๊ะไม่ว่าจะมีเอกสารอะไรใดๆพวกแกจำไว้ต่อให้เอกสารนั้นมันจะยาวเหยียดขนาดไหนทนายเป็นคนสั่งสอนฉันว่าเราจะต้องอ่านให้รู้เรื่องแล้วก็เข้าใจทุกรายละเอียดและทุกบรรทัดเพราะถ้าเราเซ็นพลาดแล้วก็แบบเขาเรียกเลยนะเซ็นผิดพลาดไปอะเอกสารนั้นมันจะกลายเป็นหลักฐานที่กลับมาทำร้ายเราเองเราไม่สามารถที่จะแบบไปโต้เถียงอะไรได้เลยเพราะว่าในชั้นศาลเขาจะดูหลักฐานตามความจริงตามลายเซ็นที่เราเซ็นไปนั่นแหละ เอาเป็นว่าเรื่องนี้ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นใครที่ทำอะไรลงไปก็อย่างที่บอกนั่นแหละรอเวรกรรมมันตามทันอย่างเดียวเลยอันนี้ฉันพูดอะไรมากไม่ได้การที่เราจะทำงานอะไรสักอย่างหนึ่งแต่เราแบบไปเอาปงเอาเปรียบเขาแล้วก็มีการเบียดเบียนคนอื่นหรือเหยียบย่ำหัวคนอื่นเพื่อให้ตัวเองได้ดีอ่ะอันนี้อีป้าขอบอกตามตรงเลยนะจ๊ะว่าบางทีกรรมอ่ะมันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายเราเองก็ได้อันนี้อีป้าไม่ได้ว่าใครนะอีป้าสอนสัมภเวสีของอีป้าเฉยๆแค่นี้นะจ๊ะหน้าบวมทุกวันเลยค่ะ จบ